เวอร์เนาะความเวอร์ของไอ้บอม
อาจจะตื่นเพราะรสชาติหรือว่าตื่นเพราะอะไรไม่รู้แต่ว่า
น่าจะ
อืม
มันคือไม่ลงอ่ะ
ดูว่านกับแอม
กลับมาพบกับพวกเรา
ก็คือรู้เลยว่าวันนี้เราจะมาทำแห่มา
ยังไง
เออ
กินค่ะ
แล้วคนดูก็คือคิดว่าสปอนเซอร์แน่นอน
ใช่ ไม่ใช่สปอนเซอร์อันนี้เป็นอะไร
จ่ายเอง
ขิงขิง
คิวมินซี
ปล่อยให้นางเล่นไป
เออ
ขอโทษค่ะ
<laughs>
อยากจะบอกนิดนึงก็คือสืบเนื่องมาจาก
อือฮึ
คลิปก่อนหน้าเนาะที่พวกเราทำไปก็คือที่เราเป็น review มาม่าไข่มุกเนาะที่เรามีความคิดเห็นว่ามันไม่อร่อยเลย
ชาไข่มุก ใช
เราก็เลยแบบเฮ้ยไปนึกเนาะว่าแบบมันก็ต้องมีสิที่แบบสิ่งไหนที่เรากินแล้วอร่อยแล้วเพื่อนๆแบบไม่ชอบบอกว่าไม่อร่อยอะไรเงี้ยก็เลยทำคลิปนี้ขึ้นมาคือเดี๋ยวจะให้ทุกคนแนะนำว่ามีอะไรบ้างอ่ะเริ่มจากพี่ว่านก่อนไปแ
่
ฉั
ข่ง
นเป็นคนที่แบบว่าเขาเรียกอะไรช็อกโกแลต mint lover มาก
Okay.
เออแต่พวก
แต่ว่าก็เนี้ย
ชื่อ
ช็อกโกแลตมิ้นท์อ่ะทุกคนจะชอบคิดว่ามันเหมือนแบบพวกรสชาติยาสีฟันอะไรเงี้ย
เออ ใช่เราชอบแบบว่า
อืม
แต่ฉันชอบนะเอาจริง
เอ้ยดารี่อะไรแต่ว่าตอนแรกอะอยากได้นมเนาะแต่ว่านมช็อกโกแลตมิ้นท์มันแบบว่าหาในเวลาไม่ทัน
พี่ก็คิดดูเองว่าอร่อยไม่อร่อยไม่มีขายแล้วอะคิดดูแล้วกัน
ก็นมช็อกโกแลตกลิ่นมิ้นท์ ฉันก็เลยได้อันนี้มาแทนก็คือ Fisherman Friend นะคะ กลิ่นช็อกโกแลตแล้วก็มิ้นท์ดีต่อช่วงนี้ลงไปนะคะ กับอีกอันนึงก็คือ อันนี้อยากลองเป็นพิเศษก็คือเห็นเขา review ว่ามันน่าจะอร่อย มาม่าต้มยำกุ้งใส่ผสมกับนม
เออ
เมจิ
แล้วกูยังไง อ่ะแทนมะนาวไปสินมเปรี้ยวยังไง
<laughs>
แบบคนอื่นบอกว่าเอาเมจินะกูก็นึกเลยนะในหัวคือนมเปรี้ยวกูก็งงว่ากิน
เออ
ทำไม
อ่า
ยังไงวะนมเปรี้ยวกับมาม่ามันจะอร่อยยัง
อ่ะ
ไม่ได้
ไงวะ
เออ
สงสัยไม่ได้หือไม่ได้อืออะไรเลย
พูดไปก็น้ำลายไหลนมเปรี้ยวจริง
มันต้มยำไงก็เลยแบบว่าเปรี้ยว
ของกูนะ
เดียนนะ
ก็คือมีสองอย่างอย่างแรกน้ำขิงไปเลยจ้ะ
อ่า
นี
ๆเอ่อ
ยา
เนี่ยจริงๆชอบกินแบบร้อนๆมันจะรู้สึกแบบ รีแลกซ์ในร่างกายนึกออกป่ะเออแ
อืมเออเออ แบ
อืม
ต่แบบหาร้อนยากเนาะก็เลยเอาแบบเย็นมาเนาะอ่ะอีกอย่างหนึ่งคือนี่พูดไปก็คือน้ำลายเวอร์เนาะความเวอร์ของไอ้บอม
บนี้เลยอ่ะรู้สึกเลย
อะไร
หิวแหละ
นี่เต้าส่วนคือเป็นคนชอบกินเต้าส่วนมากเพราะว่าชอบทุกอย่างที่มันเป็นธัญพืชหรือถั่วอะไรเงี้ยชอบกินทุกอย่าง
อืม อ่า
อืมอืม
ก็เลยกินได้หมดเลยที่มันเป็นแบบถั่วถั่วอะไรเงี้ย
มา
ของฉันละกันฉัน
แอม
อืม
เลือก A and W
อืม
เพราะว่าหลายๆครั้งที่แบบว่าเวลาซื้อน้ำ root beer มากินอ่ะเออเราจะชอบมีคนทักว่ามันเหมือนน้ำมันมวย
ใครกินน้ำมันมวย
เรารู้สึกว่าเราชอบกลิ่นมันอ่ะอืมเราชอบกลิ่น
อืม
root beer อย่างหนึ่งที่ก็ไม่เชิงว่าชอบแต่ว่ากินเพื่อ fresh fresh หน่อยแบบ
สุขภาพ
อ่ะ
เวลาทำงานเหนื่อยๆพักผ่อนไม่เพียงพอหรือว่าอะไรประมาณเนี้ยเวลานอนน้อยก็จะแบบกินแบด
อ๋อ
อืม
อืม
มันจะทำให้แบบเหมือนร่างกายมันตื่นขึ้นอ่ะอาจจะตื่นเพราะรสชาติหรือว่าตื่นเพราะอะไรไม่รู้แต่ว่า
น่าจะ
ดูหน้า
จริง
ของพี่แอมแต่ละอย่างแบบอือหือกูรู้เลย
ยังไง
ว่า
คือมา
กูนี่คือต้องเตรียมน้ำไว้เลยนะ
ไม่ คือ
จริง
ของแอมก็คือเน้นเรื่องกลิ่นมาก่อนเลยนะ NW ก็คือกลิ่นแบรนด์ก็คือ
ไม่อ่ะ แบรนด์อ๋อ
พี่แอมทั้งกลิ่นทั้งรสเลยอะ
อ่ะสุดท้ายสิ
โอเคของฉันก็คือจะแบบโบราณโบราณหน่อยก็คือเป็นโบตันอันนี้เราจะกินตั้งแต่เด็กเลยเพราะว่าพ่อกินเราก็เลยกินตั้งแต่เด็กก็เลยชอบอะไรเงี้ยคือเมื่อก่อนตอนเรียนอะจะต้องพกตลอดเวลาเรียนอะแล้วเราเนาะเวลาเรามีอะไรอย่างเงี้ยเราก็ชอบแบ่งให้เพื่อนกินอย่างเงี้ยเนาะแล้วโบตันเนาะเราก็แบบเทใส่มือให้เพื่อนอะไรเงี้ยเนาะมึงแล้วเพื่อนก็แบบ อย่างเงี้ยมึงกูเออไม่เป็นไรคายได้คายได้กูไม่ว่าอะไรอะไรเงี้ยมึงก็คือเขาคายอ่ะก็
เออ
อ๋อ
คือคนที่ไม่เคยกินก็คืออาจจะไม่ชอบอะไรเงี้ยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนำเสนอมาก
ว่านี่กูว่านี้หนักกว่ากูบอกเลย
น้ำดอย
อีเนี่ย
กูว่าแต่ละอันก็คือกู
คำ
ให้เลือกก่อนไหมว่าคิดว่าอันไหนที่กินยากที่สุดแล้วมาสุดท้ายมาดูว่าตรงกับสิ่งที่ตัวเองเลือกไหม
สำหรับเรา
พูดเลย
จริง
แบรนด์เราเชื่อว่าทุกอันเรากินได้แต่ว่าแบรนด์กินไม่ได้เพราะว่าเคยลองเปิดใจหลายครั้งมากกินไม่ได้เลย
อ่ะกูต่อเลยแล้วกัน
กู
กูก็แบรนด์เหมือนกันเพราะพยายามเคยกินเหมือนกันแล้วก็แบบไม่ได้ว่ะต้องไปเปลี่ยนยี่ห้อถ้าอยากได้
อืม
energy อ่ะก็คือแบบไปเปลี่ยนยี่ห้อพวกเปปทีนหรืออะไรเงี้ย
กูลังเลอยู่สองอันอะก็คือน่าจะเดาได้ก็คือระหว่างน้ำมะเขือเทศกับแบรนด์แต่ก็แบบเออเลือกแบรนด์แล้วกันเพราะว่ารู้สึกว่าแบรนด์มันไม่ได้ตั้งแต่แบบแตะขวดแล้วคือกลิ่นก็คือไม่ได้
อืม จริง
<laughs> ก็คือหมุนแป๊กก็คือ
เสียงเหมือนด้วยนะแป๊กเนี่ยไอ้เขาว่าแป๊กเนี่ย
โอ๊ยกูไม่ไหวแล้ว เออ
เหมือนเลย
ฉันเหรอฉันเหรอฉันน้ำมะเขือเทศเลย
ใช่แล้ว อืม
ไม่ใช่แอมคนต่อไป
อีดอกกูว่าชอบอะไรอ่ะ
เพื่อ เพื่อ
แรง
มะเขือเทศมะเขือเทศทำแล้ว
กูอยากเห็นอีมาซู ตอนนี้
มึงเทได้หมดขวดอ่ะได้
มึง
ไม่ล้น
ยังไง
ของมึงกี่มิลลิลิตรก่อน
ไม่
200 200
200
200
กู200เลยเหรอของกู80
ไม่รู้สึกหรอกไป
ใส่แล้วนะ
อุ้ย
อุ้ยมันน่ากินอยู่นะเอาจริง
ทำไมกูรู้สึกอารมณ์เหมือนแบบกินชานมมาม่าครั้งที่แล้วอ่ะ
ไอ้นี่บ้างปะเธอรู้นี่บ้าง
<laughs>
ความรู้สึกเดียวกันอ่ะไม่ได้รู้สึกว่ามันจะอร่อยอ่ะ
เอาหลอดปะเอาหลอดปะ
เฮ้ยให้ดูว่าแบบน่ากินนะเหมือนมันเป็นไอ้นี่จริงๆอะน้ำข้นจริงๆอะ
มันน้ำข้นขึ้นอ่ะ
อืมอร่อย
อืม เฮ้ย
ของมาสู้อร่อยว่ะ
อร่อยอะซู
อร่อยมันเปรี้ยว
เอาดีๆ
มันเหมือนมะนาวอ่ะ
จริงเหรอ
เอาดิค่ะ
เฮ้ยเป็นสูตรใหม่
เอออ่ะกูเทหมดเลยแล้วกัน
ใช่
เฮ้ย ก็คือกินกันอร่อยอร่อย
<laughs>
ดูก็คือ
อยากชิมของมาซูเลยอ่ะ
อร่อยมันเหมือนมะนาว
เอออยากกินของมาซูเลยอะ
อืม
เขาบอกว่า
แต่อร่อยอร่อยว่า
เมืองอะมันจะสร้างภายในข้ามคืนอะไรวะกูจะพูดอะไรวะ
กรุงโรมกรุงโรม
นาน
กุมโรงไม่ได้สร้างเสร็จในวันเดียว
กรุงโรม
เกี่ยวอะไร
อ่ะกินต่อด้วยกัน
กรุงโรมเกี่ยวอะไร กรุงโรมเกี่ยวอะไรกับกินมาม่ากับตำนาน
จริง
มึงอร่อยจริงมันเปรี้ยวต้องเป็น
ตำนาน
อุ้ยอยากลองเลยอ่ะ
ลองนะทุกคน เลิศเลยนะนี่
แต่ต้องไปลองของแบบของพี่ซู
ต้องลองทุกคนต้องลองทุกคนที่ดูในคลิปนี้ด้วยลองชอบไม่ชอบยังไงมาคอมเมนต์แต่ส่วนตัวซดน้ำอะอร่อยมันจะไม่ได้อร่อยมันไม่ได้อร่อยเท่ากับซดน้ำอะนึกออกปะ
เฮ้ยใส่นม เพราะว่าเหมือนมันไม่เข้าเส้นไง
แต่ความรู้สึก แต่ความรู้สึกมันเดียวกันอะความรู้สึกฉันตอนนี้ก็เหมือนกันเหมือนน้ำมันอร่อยอะแต่ว่าเหมือนเส้นมันจืดๆอะ
อืมอืม
มันไม่เหมือนกับต้มหม้อนะมัน
อืม
อืมอืม
บางทีมันจะเข้าเส้นด้วยอะดูอีพี่ซูดิซดยกซดแสดงว่าอร่อยจริงอะ
เออแต่อร่อยน้ำอะอร่อยผิดคาดเนาะผิดคาดมากเลยไม่แบบพอคนอื่นไปกินมึงอร่อยได้ยังไงวะก็คือแสดง
เออ
ทั้งหมดก็คือการแสดง
จริง แสดงเก่ง โรงพยาบาล
product ต่อไปเป็นของชอบของฉันเอง
เออ
สมมติว่าเขาจ้างเราเป็นสปอนเซอร์เราจะทำถ่ายรูปยังไง
ก็คือฮู้
อ่า
ตายแล้วตายแล้ว
อืมชักคอกท่ออู้
อืม
เออคือเราว่ากลิ่นอะหอมแต่รสชาติ
อืม
กูชอบ
อะ ไม่ค่อย เออฉันว่าฉันก็ชอบกลิ่น
มึงกลิ่นก็คือร้านนวดอะกลิ่นคือร้านนวดมึงชอบนวดไงกลิ่นแบบ
ใช่ไหม
ขอคอปลาไหล
นี้เลยเนี่ยน้ำมันมวยเนี่ย
จริงจริง
<laughs> แรง
ชนหน่อยปิ้งปิ้งปิ้ง
จน
จริง
ปิ้ง
กูชนแก้วแตกเลยนะกูบอกเลย
เหมือนมันซ่ามากเลยเนาะ
กินได้กินได้แต่
โอ้ย
แค่กลิ่นเป็นร้านนวดนิดนึง เขย่าก่อนดื่มป่ะต้องเขย่าป่ะ
มาค่ะ ก็เออเผื่อมันมีกลิ่นไงเขาเรียกอะไรนะแบบ
ใช่เขาบอกว่าแช่เย็นและเขย่า
อะไรวะ
เกลียดอ่ะ
ก่อนดื่ม เพื่อรสชาติที่ดีขึ้น
ไปไป
เฮ้ยหาเรื่องอ้างจะไม่กินด้วยการดูวันหมดอายุ
อ๋อ
เกลียดของ
อุ้ย
ไม่เอาอ่ะ
2,000 ของกูหมดอายุ2522ยังไม่เกิดนะตอนนั้น
เร็ว ก็คืออีก 500 ปี
2520
อืม เอาเสียงนี้ไปเออ
ก็
เอาเสียงนี้
เออ
กูจะตัดเสียงพี่แอมอะ
เป็นเสียงเปิด
เอฟเฟกต์
มึงเป็นเอฟเฟกต์ <laughs> มาหนึ่ง
หนึ่งสองสาม
สองสาม
อืม
เออ
คือจริงๆชอบสุขภาพนะแต่
โอ้กลิ่น
เอววะ50เอง
กลิ่นมะเขือเทศอยู่ในคอเลยอ่ะกลิ่นน้ำมันอ่ะมันกลืนไม่ลงอ่ะ
กินได้
ดูว่านกับแอมแต่กูรู้สึกโอเคนะกับการกินอันนี้ตอนแรกแบบคิดว่าไม่อร่อยแต่พอกินจริงๆแล้วก็เออก็โอเคน้ำ
โอ้ไม่ได้เหมือนเดิมอ่ะ
ใช่
ตามแล้วกูหนึ่ง
แต่กูรู้สึกโอเคนะกับการกิน
ฉันกินให้หมดเดี๋ยวไม่เชื่อว่าฉันกินได้
ชิ้นถัดไปเรามากินของหวานต่อไหม
เออ เอาเหรอ
ไม่คิดว่าของหวานที่อยู่ในเซเว่นอาจจะอร่อย
อุ๊ยอร่อยหลายอย่างนะเคยดู
แต่พอได้กินอ่ะ ใช่แต่พอได้กินมันอร่อยอ่ะมันอร่อยจริงอ่ะ
โอ้ยไม่ให้แกะออกเหรอหรือว่าอะไร
แต่กูก็กินอยู่นะ
กลัวกระเฉาะมั้ง
มา
เต้าส่วนเพราะว่ามันจริงๆมันก็พอๆกับสาคูปะสาคูเขียว
อุ๊ย หอมนะ
อุ้ยมันมีไอ้นี่ด้วยอ่ะมันมีแบบเผือกอยู่ข้างล่างด้วยอ่ะ
ไอ้นี้เหรอ อะไร เอาเหรอ
ใช่ใช่มีมะพร้าวด้วย
เห็นไหมล่ะ
อืมอ๋อ
เนี่ยทุกคนจะเปิดใจตอนนี้แหละ
เฮ้ยหอมหอมมากเพื่อนๆหอมกะทิว่ะ
จริงบางคนอาจจะไม่ชอบ
อ่ะ
เราไม่
ที่มันดูหนืดๆไง
ได้
เราไม่ค่อยชอบ texture
อืม
อ๋อ
อืม
อืม
มันก็หวานหวานอะแต่เราไม่ชอบความหนืดหนืด
บางอย่างเนาะมันกินได้แต่แบบถ้าให้ซื้อก็ไปซื้ออย่างอื่นอะไรเงี้ย
อืม <laughs> มันเหนียวอ่ะไม่ชอบ
ที่เราชอบมากกว่า
feeling ที่แบบเหนียวเหนียวอ่ะในปาก
เฮ้ยอร่อยนะเพราะว่า
เอา เอาเต้าส่วนแยกน้ำค่ะ
จริง
ถามหน่อยว่าชอบกินแบบร้อนหรือแบบเย็น
กินได้ทั้งคู่
อืมที่นั่นคู่เหมือนกันชอบไหมเหรอ
เราเป็นคนหนึ่งที่แอนตี้ของหวานที่มันร้อนอะไม่ชอบเลยอะอะไรที่ร้อนแล้วหวาน
ก็คือรู้เลย รู้เลยว่าคนใต้ต้องใส่น้ำแข็งด้วยกินของหวานทุก
เออ
ใช่ไหม
ชนิดต้องใส่น้ำแข็ง
พี่ พูดแล้วก็พูดว่าคนใต้
คนใต้นี่เขาชอบกินกะทิด้วยปะหมายถึงว่าชอบแบบอะไรก็ตามที่แบบเอาน้ำกะทิมาราดอ่ะ
สุด
อืมเพราะว่าที่ใต้ด้วยความที่ต้นมะพร้าวมันเยอะด้วยแล้วเขาก็ตั้งแต่แบบโบราณแล้วอะเขาก็ทำ เยอะอะไรเงี้ยกับกะทิ
โอ้
กินแล้วต้องฉลาดก็คือเป็นความจำความเชื่อที่ผิด
เฮ้ยเขาบ อกว่าไม่ควรดื่ม
ตอน
ถ้าก่อนเปิดพบว่าแหวนฝาล็อกไม่อยู่ในช่องสมบูรณ์เฮ้ยเราเป็นไหมพี่ว่าน
อุ้ย เออเหมือน
มึงเขาบอ
เหมือนจะใช่เลยนะ
จะเป็นน่ะ
กว่า เขาบอกว่าไม่ควรดื่มหลังจากที่กินเต้าส่วนอ่ะไม่ได้ละ
โอเค
เนี่ยอย่างน้อยมันก็ไม่หนืดนะมึง
พี่มันไม่เกี่ยวกับหนึ่งไม่หนึ่งมันเกี่ยวกับรสชาติเกี่ยวกับกิน
มึง แต่ว่ามันจะมีเบียร์หนึ่งเรียกว่าเบียร์ดำอะเบียร์ของทางแบบเยอรมันเบลเยียมกลิ่นอะกลิ่นมันจะเป็นกลิ่นซุปไก่แต่ฉันอะชอบมากแต่ฉันกินแบรนด์ไม่ได้
เออแต่อันเนี้ยไม่ชอบ ฉันรู้สึกว่าไม่อร่อย
ก็พร้อมกันเลย
หนึ่ง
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 สอง
สอง
ต่อนะ
สาม
อุ้ย เปิดไม่ออก
โอ้โห โอ้ยว้ายไปห้าหก
ยังไงกินยังไงจิบนึงหรือว่ากินทั้งหมด
มึง กูอยากจะลองอ่ะหนึ่งสองสาม
แล้วแต่
ทีเดียวเหรอ
อีสัน
ไม่เอาจริงวะ
ก็พอกินได้อะแต่มัน
กู
อืม
เหมือนซีอิ๊วอะ <laughs>
มึงไม่ได้ว่ะ
เอาวาดวาดยังไง <laughs> วาดกินได้
ว่านกินหมดเหรอ
กูว่ามันต้องเป็นอิทธิพลที่กูบอกว่าเออเมื่อก่อนกูกินแบรนด์ไม่ได้แต่ว่ากูไปกินเบียร์ดำมาแล้วก็ความรู้สึกว่ามันมีกลิ่นอันนี้อยู่อ่ะ
กินเบียร์ดำมันนะ คือไม่ได้ทิ้งคนคว้างนะเดี๋ยวจะพยายามกินให้หมดทุกวันกี่วันว่าอดจะหมดเนี่ย
เออ
วันละจิบ เขาบอกว่ามีวิตามินซีวิตามินดีวิตามินอีซิงค์แล้วก็เบต้ากลูเคนกลูแคน
แล้ว A ถึง Z มาให้หมดเลยจ้ะ
วิตามินซี200%จ้ะ
อันนี้ก็คือกินแต่อาหารสุขภาพนะคะทุกคน
อ่ะพร้อมไหม
กินเหมือนเอ็มร้อย
ก็กินได้
จริงๆอ่ะถ้าไม่มี honey อาจจะกินยากเนาะแต่พอเขาใส่ honey ไปอ่ะมันเลยรู้สึกกินง่ายขึ้น
กินยากกว่าเดิม
แล้ว
อย่า
<laughs> แล้วมันจะ
ร้อนเลย
มันเป็น
มีความร้อนมันจะมีความร้อนอยู่ตอนหลัง
เออ
ขิงเนาะ
ร้อนในคออ่ะ
ไม่แต่อร่อยนะ อย่างที่ใครบอกนะเมื่อกี้ตู่บอกปะที่แบบว่าเป็นประเภทเดียวกับเอ็มร้อยหรือว่าเครื่องชูกำลังคิดว่าใช่นะ
ว่า อ่าใช่ใช่ใช่ วิตามินไง
กูว่าก็คือ
ใช่
คล้ายๆกัน
คืนนี้ก็คือไม่ต้องนอนแล้ว
<laughs> นี่ก็คือไม่ต้องนอน
จริง
แบบ
อ่านหนังสือต่อเลย
ตีสามมึงนอนกันยัง
ก็คือคืนนี้ก็คือแบบนอนอย่างเงี้ย
<laughs> หลับแล้วนะ
มันก็คือพรุ่งนี้
ก็คือ
พรุ่งนี้เช้าตาอย่างนี้นะแต่
ตีสาม
หาว ตาอย่างนี้แต่หาว แต่หาวนะงง
ประสบการณ์ตรงคือกินเอ็มร้อยตอนนั้นจะสอบต้องกินอะไรเพื่อให้อ่านหนังสือเพราะว่าก่อนหน้านั้นไม่อ่านไง
ตื่นใช่ไหม
จุดประสงค์คือต้องการอ่านหนังสือต้องการอยู่บนนาน
ก็เลยแบบ <coughs> ต้องการอ่านหนังสือ ก็คือตื่นนะตื่นแต่ไม่อ่านหนังสือก็คือดีดเดินไปเดินมาเดิน
ไม่อ่านหนังสือ อ่านไม่ได้
เดินไปไล
มันคิดไม่ออกนะก็คือซักผ้าห้องสะอาดเอี่ยมอ่องมากวันนั้น
ไปนั่งซักผ้าบ้าง
อ่ะมาสองชิ้นสุดท้าย
ไป ต่อต่อต่อถึงไหนละ
อะไรมิ้นช็อก
อืม
กูคิดว่ากูน่าจะกินได้เพราะว่ามันเป็นช็อกโกแลตมันแบบ
เนาะ
แต่แค่แต่แค่มันเออแต่แค่ไม่ชอบตรงที่แบบมันมีความมิ้นท์เข้ามา
น่าจะกินง่ายเป็นลูกอม แล้วไหนบอกว่าชอบชอบผักชอบอะไร
อืม
เออใบมิ้นท์ไง
ชอบสมุนไพร
ไม่แต่ ดูแบบขัดแย้ง
ปกติมันก็ชอบไม่ใช่
นี่มี
อยู่เหมือนกันเนาะดูย้อนแย้งอยู่เหมือนกัน
หรอ ปกติมันก็ชอบมันไม่ใช่หรอสะระแหน่อะสะระแหน่
อุ้ย
ไม่ใช่สะระแหน่
สาระแน
แต่แน่แต่นะ
่
มึงว่ากูเหรอ มึงว่ากูเหรอ
<laughs> ทำไมตาโตอ่ะ
อุ้ยแต่ว่าหอมนะ
กูยังนอนไม่หลับ
หอม
เอ๊ะทำไมมันหอมจัง
มัน
บอกว่าเคย
ดมดมไปปุ๊บพลึบหายไปเลยอยู่ในจมูก
เข้าจมูกแล้วจมูกกูรูใหญ่ด้วยนะก็คือเข้าได้
<laughs>
<laughs> เดี๋ยว
เออ รู้สึกว่าอันเนี้ยอาจจะไม่ชอบแต่กินได้เนกอะปะมันจะไม่เหมือนกับแบรนด์อะ
เออเออ
ที่ไม่ชอบแต่กินไม่ได้อะเนกอะปะเออ
อืมกินได้
กินได้เพราะว่ามัน
ก็ตอนแรกนึกว่า
ชอบ
เป็นช็อกโกแลตด้วยแหละก็เลยรู้สึกว่ามันแต่แค่ไม่ชอบว่ามันเป็นมิ้นท์
มันจะ
ผม
ก็ชอบความรู้สึกที่มิ้นท์มันขึ้นจมูก
แบบ แก้ไม่ได้
ชอบไหมฉันก็ยังชอบอยู่ดีนะ
ชอบอยู่
ชอบชอบเพราะว่าชอบ
คือกินได้นะแต่แค่แบบ
Fisherman อยู่แล้วแต่ความรู้สึกว่าไม่ต้องทำเป็นช็อกโกแลตเราว่าก็อร่อยนะหมาย
กลิ่นมิ้นท์ขึ้นโพงอยู่ตรงเนี้ยเนี่ย
อืม
ถึงว่าเป็นแบบเป็นมิ้นท์อย่างเดียวอะไรเงี้ย
อืมอืมอืมคือมีความรู้สึกว่า
อืม
เออ
ช็อกโกแลตกับมิ้นท์อ่ะไม่เข้ากันอ่ะส่วนตัวนะรู้สึกว่าถ้าช็อกโกแลต
อืม
อ๋อ
ก็ต้องกินช็อกโกแลตถ้ามิ้นท์ก็คือกิน
อืม
อื
มิ้นท์ไปเลยแต่ถ้ามิ้นท์ผสมหวานอ่ะได้เช่นแบบมิ้นท์ผสมน้ำผึ้งหรือมิ้นท์ผสมอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นอะ
ม อ่า
อืม
ได้แต่พอผสมช็อกโกแลตปุ๊บรู้สึกไม่ชอบไม่ใช่ไม่เข้าอ่ะ
ส่วนฉันแบบ
อันนี้รู้สึกรสช็อกโกแลตปะ
ฉัน
อืม
ไม่ค่อยนะ
ไม่รู้สึกเหมือนฟิชเชอร์แมนอ่ะ
อันนี้มิ้นท์
ไม่ค่อยอ่ะเออ
อันนี้มิ้นท์เป็นกบ
มันคือฟิชเชอร์
เหมือนมิ้น
เลยเนาะ
แมนอ่ะ
มิ้นมิ้นรัวๆเลย
เออไม่ค่อย โบตัน
ว่ากูกินได้
นี่ก็คือฉีกนะจ๊ะ
เอเราไม่เคยกินแบบเป็นแผ่นอ่ะ
เออเออไป
อันนี้ที่ไปซื้อไม่มีแบบแผ่นเนาะก็เลยซื้อแบบนี้มาก็คือเป็นเม็ด
เออ
มันมีตาราง
มึงทำไมเยอะขนาดนั้นนะ
ใช่
ก็คือหัก
อ๋อแสดงว่าอันนี้เนี่ยมัน
ไม่กัดกัดได้เลย
โอ้ยตายสะอึก
คือแบบ เอาอันนั้นอะหักมาใช่ไหม
ใช่ ใช่ใช่
มันคือที่แบบหักมาแล้ว
อ๋อ
ใช่ค่ะ
อันนี้เราก็คือแถวหนึ่งถูกไหม
พี่ ได้แถวแถวแนวไหนวะ
โอเคนะ
อืมเพิ่งเห็นว่า
โอ้ยสะอึก
ตาโอสถสภา
อืมแข็งนะเนี่ย
อ่า
อยู่
ฟันหัก
เฮ้ย
ข้างใน
แข็งอ่ะยังกัดไม่ได้อ่ะ
ระวังฟันมึง
กินได้ไหม
ที่เสียงแกรกนี่คือฟันนะแต่ว่าโบตันยังอยู่
แข็งจริง <laughs>
โบตันนี่ โบตันก็คือแผ่นสี่เหลี่ยมสวย
ก็ว่าทำไมมันไม่ละลายสักทีวะ
แบบ
เออ
ทำไมกูรู้สึกว่ามันหักไปแล้วนะทำไมมันยังไม่หักวะใครแบบฟันไม่ค่อยดีก็ซื้อแบบนี้เอา12
ทำไมไม่มีรสชาติอะไรเลยวะ
บาท
อืมอื
อร่อย
รสชาติโบตันรู้สึกว่ามัน
ไม่อร่อยอ่ะ
ก็คือสมุนไพรนั่นแหละ
เอาจริงเหมือน
มันมีความสมุนไพรเกินอ่ะมันมีความแบบสมุนไพรสมุนไพร
เราว่าลูกเล็กๆน่าจะอร่อยกว่า
เดี๋ยว
รสชาติเหมือนกันนะ
มึงไม่อร่อยอ่ะกูคายได้ไหมเนี่ย
อืม
ว่ากูกินได้
ไม่อร่อยแล้วอะ
ได้
อืม
น้ำลายเป็นฟองแล้ว
ก็คือถ้ารู้สึกว่าถ้าสมมติว่าอยากกินให้รู้สึกแบบชุ่มคออะไรเงี้ยก็คือโอเคอะไรเงี้ยถ้ากินน้ำตามตอนนี้อาจจะแบบรู้สึกว่ามันหวานหวานลิ้นจนถึงคอ
ได้ได้ได้กินน้ำดู
นะ
กินน้ำ
ดิกินน้ำ
มีความรู้สึกว่าถ้า
ตามดิเพราะว่ามันเป็นแบบสมุนไพร
หวานไหม
เออมันหวาน
อ่ะเวลากินอ่ะมันจะหวานลิ้นไปถึงคอ
อืมเออเรามีความรู้สึกว่าถ้ามันกินทีละเม็ด
เพราะว่ามันเป็นแบบสำหรับทำให้ชุ่มคอ
กินทีละเม็ดมันจะโอเคกว่าเนี้ย
ใช่
อืม
อืม
เออแล้วพอกินเสร็จนะก็คือลิ้นน่าจะเป็นสีแบบ
ลิ้นจะเป็นสีน้ำตาล
น้ำตาล
เออ
อ๋อ
เกียร์
ตอนนี้ไม่ได้อมยาวก็เลยเป็นแค่นี้
กินนิดเดียวเงี้ยไม่ได้
ไม่ค่อยมี
เป็นละ
มึงคิดว่าร่างกายเราจะเป็นยังไงบ้างว่าคืนนี้
นั่นละ ปกติมันมีแต่เอาจริงๆมันมีแต่ของคุณมีแต่ของสุขภาพ
ตีสามไงมึงยังอยู่ด้วยกันอยู่
จริงๆพวกเราเลือกมาคนละสองสองเนาะก็ทั้งหมด8อย่างเนาะที่เราเลือกที่เรากินมาเนาะก็มีบางอย่างที่เรารู้สึกว่าตอนแรกอะนึกว่าแบบมันจะไม่โอเคแต่พอกินจริงๆเออมันก็กินได้
เพลิน มีอะไรที่แบบเปลี่ยน mindset ปะ
โอ้มีเลยอีนมเปรี้ยวนี่แหละอันเนี้ยคือรู้สึกว่านมเปรี้ยวพอไป
ของซูรู้สึกว่า
มาก
ใส่ในมาม่าเออมันเข้ากันนะมันมีความเปรี้ยวมันเหมือนมะนาว
ของฉันก็คือแบรนด์เห็นได้ชัดเลยว่าเมื่อก่อนกินไม่ได้พอตอนนี้ก็คืออ้าวกินได้เฉยเลย
อืม
อืมก็ไม่มีอะไรเปลี่ยน mindset นะ
น้ำมะเขือเทศก็ยังเหมือนเดิม
อืม น้ำมะเขือเทศก็ยังเหมือนเดิม อืม
ของเราก็ไม่มีอะไรเปลี่ยน mindset ก็คือแบรนด์ก็ยังรู้สึกว่ายังกินไม่ได้เหมือนเดิมนอกนั้นก็
ที่หนึ่งในใจก็คือกินไม่ได้
กินได้
เออจริงๆทั้งหมดทั้งมวลที่พวกเราพูดมาเนี่ยมันก็เป็นความชอบส่วนตัวของแต่ละคนเนาะว่าเราชอบอะไรเราไม่ชอบอะไรเนาะก็ถ้าใครเห็นคลิปนี้แล้วดูจนมาถึงตอนนี้เนี่ยก็มาคอมเมนต์ได้เลยนะและเปลี่ยนความคิดเห็นกันหรืออยากให้พวกเราไปลองอะไรก็มาคอมเมนต์ได้ว่าเฮ้ยอันเนี้ยชอบนะแต่พวกเรากินได้หรือเปล่าอย่างเงี้ยเนาะก็คอมเมนต์ใต้
อืม
อืม
คลิปนี้ได้เลย ต่อไปแห่
แล้วสำหรับ
ค่ะ
มาคิด
คลิปหน้านะคะเราจะแห่กันไปกินอะไรก็เดี๋ยวมาติดตามเราด้วยนะ
ค่ะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งพวกเราไปด้วยนะคะ
กริ๊ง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 
สำหรับคลิปหน้าเนาะเราจะมาแห่มาดูแห่มากินแห่มาเล่นหรือแห่มาคุยอะไร
เล่นแห่มาคุย
ก็อย่าลืมติดตามพวกเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้
บายบาย
บ๊ายบาย
วันนี้เราจะมาพิสูจน์ว่ามาม่ารสต้มยำกุ้งผสมกับนมเปรี้ยวจะเป็นยังไงเห็นนางบอกว่าอร่อยเราต้องมาพิสูจน์เดี๋ยวเราจะมาดูว่านางจะแกงหรือเปล่านะ โจกอ่ะลองลองลองเป็นต้มยำน้ำข้นขึ้นมาทันทีจ้า อร่อยอยู่นะ <laughs> คือน้ำมันอะอร่อย แต่พอกินเส้นอะเรารู้สึกว่าเส้นก็ยังน้ำมันก็ยังไม่เข้าเส้นอยู่ดีอะเหมือนที่เรากินวันนั้นอะ แต่ถ้าให้เลือกกินระหว่าง ผสมนมสดกับนมเปรี้ยว เราขอเลือกนมสดดีกว่าเพราะว่าพอซดน้ำที่มันมีนมเปรี้ยวแล้วมันรู้สึกว่ามันรสชาติมันไม่ได้เปรี้ยวจี๊ดอะแต่ว่ามันเปรี้ยวหวานเปรี้ยวหวานของนมอะ มันก็เลยรู้สึกแบบยังแปลกๆอยู่ก็โอเคอยู่ก็ได้อยู่ก็ไม่ได้ว่าแกงอะไรขนาดนั้น บาย